มื้อคืนข้อยลุกมาหา หากิน คูก้า เอ้อ ลูกอมแหม เอามาหยังบัด หิว ยำกินมื้อคืนนี่แซ่บคือหยัง ก่อนนอน คูก้า อุ่นก้อนหนึ่ง อืม ไมมิ้น โอ้ แดดบ่มื้อนี้ สังเกตเบิ่งแล้วแดด ให้มันแดดแหน่ เออ มันจั่งอั่น นอนแหน่แซ่บแซ่บ นั่งนอนแซ่บแซ่บ ตกดู๋หลายมันหนาว ฝน ฝนมันตก ยังเก็บกวาดไปถิ้มอยู่ หลายหลาย บ่ได้เอาไปไว้ไร่น้ำดอก เอาลงไป เอาไปถิ้มไว้อยู่พู้น ขวดพลาสติก เอาไว้หม้องขายของห้าง ขายของห้าง หลายหลาย อุ้ย หิวเหล้า เห็นขวดอันแฮ่หิวเหล้าโลด หิวเหล้าทันทีเลย ไมมิ้น พูดแล้วหอม อืม ดี แต่แต่มันบ่แม่นอั่น แบบอันนั้นแบบสอดไส้ แบบสอดไส้ช็อกโกแลต <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย ไปถามหา เหล้าขาวถามหาบ่ อืม เบิดแล้วแหล้วบ่มี เหล้าขาวถามหา เหล้าขาวถามหาแล้ว ร้อน แป้งบ่อันนั้น มันฝุ่น บ่ได้เอาไม้กวาดมากวาดออก มาถู เอาไม้ ไม้ถูมาถู จามแฟงแฟงอยู่ก็ญ้อนนั่นแป้ง ฝุ่นมันหลาย มันเกาะ เชื้อโรค กวาดอยู่วัน แต่แต่ลืมมันถูพื้น เอาไม้ถูมาถู ฝุ่นนำมันห่าแม่นเบิด ยังขี้เกียจไว้ หลายหลายขี้เกียจเอ้ย มันแพร่พันธุ์ไวคือหยัง แพร่พันธุ์ไวขนาด ขี้เกียจขี้เกียจ แพร่พันธุ์ไวขนาด ฝุ่นนั่นห่าก็หลาย ตอนแลงตอนแลงเดี๋ยวหนึ่งนี่ ตอนแลงเอาไม้ถูมาถู ถูออกมันสะอาด ไม่อย่าไปเป่านี่ฟุ้งเลยเดะ หายใจบ่ออกอยู่